สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่สองนะครับผมให้ตื่นกันแล้วแน่นอนว่าเราต้องเป็นคนที่ตื่นเช้าที่สุดนะครับในทริปนี้เราก็เลยได้กินข้าวแต่งตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือเวลาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรารีบไปเก็บของกันก่อน
ค่อนข้างเช้าอยู่
ไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้ทัวร์โรงแรมคร่าวๆนะครับเพราะไม่ได้ทัวร์เมื่อวานก็ โอเคเป็นห้องเล็กๆครับนอนกับเจตันเมื่อคืนบรรยากาศก็ น่ารักดีครับไม่ได้มีแอร์อะไรนะฮะ นี่ข้างนอก
จริงก็ไม่ต้องใช้แอร์นะ
จริงก็ไม่ต้องใช้
ลมมันเย็น ก็หลับอ่ะ
ใช่ก็หลับดีครับสบายดี เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ไปไหนค่อยติดตามแล้วกันเพราะว่าไม่ทันแล้วนะครับ
อ้าวฝนตกว่ะ
จริงไหมเนี่ย
ดูพื้นเปียก
โหไม่ตลก สวัสดีครับเริ่มต้นวันที่สองของเรานะครับวันนี้เราไปไหนนะครับ
เราจะไปลินเดอฮอฟกันนะครับตอนแรกเรา
ลินเดอฮอป
plan ว่าจะไปซุกสปิเซอร์แต่ว่าอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่
แล้วเดี๋ยวตอนตอนบ่ายๆเย็นเราก็จะไปที่ออสเตรียกันชื่อเมืองว่าอินสบรุกนะครับ ขอโทษถามหัวหน้าถามหัวหน้า
ชลอสลินเดอฮอฟ
ครับลินเดอฮอปนะครับมันคืออะไรครับซีน
เออคล้ายๆกับ เออคิดไม่ออก
เฮ้ยวิกกี้บอย
วิกกี้บอยอยู่นี่นี่วิกกี้บอยเน็ตใช้ได้เหรอ
วิกกี้บอย เราอยู่ที่ไหนนะ
เราอยู่ที่ชลอสลินเดอฮอฟครับผม
ซึ่งคือ
พระราชวังลินเดอฮอฟครับที่ที่แห่งนี้เป็นที่พำนักของพระราชาลินเดเลิฟเก่า
อืม
วิกเตอร์ลินเดเลิฟ
ที่ไม่ใช่มึงอ่านชื่อเขาดีๆวิกตอร์ลินเดเลิฟ
วิกตอร์
วิกตอร์เหรอ
วิกตอร์ลินเดเลิฟมาอยู่ที่นี่เนี่ย
อืม
เอ่อด้วยค่าตัว
อากาศอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้น่าจะสัก
ตอนนี้อากาศน่าจะเลขตัวเดียวโดยประมาณหายใจก็เลขอะไรเลขตัวเดียวก็ลองสุ่มดูเอามามาพูดมาเข้ามา
เลขอะไรอ่ะเลขอะไร เลขร้อย สอง
อ่ะเกือบถูกขึ้นมาอีกนิดขึ้นมาอีก
สาม สิบ
หมดเลขตัวเดียวตอบสิบอย่างนี้ต้องรับประทานยา ผมไปดูพระราชวังเขากันก็พระราชวังใครเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอเฉลยข้างในแล้วกันน่าจะมีป้ายบอก
ครับ ตอนนี้ครับค่อนข้างหนาวฝนก็ตกใช่ไหมครับ
อากาศบ้านเกิด
อากาศวันเกิดเป็นลูกครึ่งเหรอ
หนึ่งก็ครึ่ง
แม่ชื่ออะไรนะ เอ้ย
เอาสิ
เซนเซอร์เดี๋ยวนี้
เราไม่ตัดสิ ด่วน เราไม่ตัด เซลฟี่สักหนึ่ง
เราก็อยู่ข้างในกันแล้วนะครับ
ครับผม
ทำไมเจจะพูดอะไรเมื่อกี้
อ๋อตรงนี้เป็นน้ำตกที่สร้างไว้
อ่า
ตอนที่เขาสร้างพร้อมกับพระราชวัง
อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้คือยังไม่ใช่น้ำตก
เป็นไร
เป็นลาบ
ป้า
ดี
ตลกไหมถามจริง
อันนี้
เดียวอ่ะมึงเรียวโอ้โห
เออเราไม่มีเน็ตใช่ไหมเอโอ้เจริญ
เอ
ลินฮอปพาเลสนะครับอยู่ เป็นเป็นปราสาทที่เล็กที่สุดในสามปราสาทของ
เป็น Summer Palace
King Ludwig
มึงจำได้ไงวะ
อะไรนะ
มึงจำได้ไงวะ
มือมือ
ก็ก่อนมาเที่ยวก็เปิดอยู่แล้วว่าแบบ
อ๋อเฮ้ยแล้วไงแล้วคิงลาวิดเป็นใครวะ
ฮะ
แล้วชีดเป็นใครอ่ะ
เปิดไม่ทัน
ลุดวิกที่เท่าไหร่ลุดวิกที่เท่าไหร่
ลุดวิกที่สามที่สอง
สาม ที่สองเหรอ
เออ
แล้วถ้าวิกหลุดอะ
ไปดูข้างในกันแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะต้องแบบเดินแบบไปกับทัวร์ตอนสิบเอ็ดโมงห้าที
เราไปกับทัวร์
ใช่ใช่
อะไร
มันต้องมีไกด์
บอกมี
ไกด์
อ่านอยู่
โอ้โห
ต้องอ่านยาวอ่ะ อยู่กับพวกกูอ่ะลุดวิกที่เท่าไหร่
โหกูฝากของครับ
เอาเลย
พ่อลุดวิกเป็นใคร
รอยยับ
บ้านเกิดลุดวิก
แล้วมีแต่ภาษาเยอรมัน
นี่อ่านดีว่าเราอ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หืม ซุมชวัต อันเดรียกอตสวยเดิน
อ๋อโอ้ย
โอ้ย
ประวัติดีวะ
อ้าวมึงไม่เข้าใจเหรอ
เอาใหม่ดิ
เรามากันสองวันแล้วนะเว้ยอ๋อ
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าอะไรกี้ว่าอะไรวะ
ฮะ ไม่ต้องไม่ต้องก็ตามนั้นแหละมันไม่ยากความหมายมัน
อ๋อ
simple ตามนั้นเลย
เออกูว่าพูดมีเหตุผลอยู่นะ
เห็นไหมเออ
พูดจามีเหตุผล
ไอ้โมยมันอธิบายดีดีดี
อืม
อ๋อโอเค
เก็บบรรยากาศ มันอยู่ตรงไหนวะคืนนี้ใช่ไหม หรือมันอยู่ข้างใน
เฮ้ยมันเปิดน้ำตกแล้ว
เฮ้ยเขาเปิดน้ำตกแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นเลย
อันนี้อันนี้เป็นน้ำตกเต็มตัวแล้ว
มองไม่เห็น
อ่าทำไมวะ
นี่
เมื่อกี้กึ่งสุกกึ่งดิบกึ่งลาบกึ่งน้ำตกเนี่ยมันขึ้นไปข้างบนแล้วเป็นไง
กูก็เออออ
ไม่แล้วขึ้นไปข้างบนแล้วเป็นไง
ก็
มันก็สูงไง
ก็ค่อยหล่นลงมาหล่นหล่นลงมาหล่น
มันหล่นลงมา
หล่นลงมาเออหล่น
แล้วถ้าหล่นแล้วมีเสียงเขาเรียกอะไร
ก็ก็
แก๊งไง
ออสแกง
เรียกออสแก๊งไง
อ่ะ
อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายตัว เล็บที่มันแหลมคม
ไม่รู้ใช่ไหมเสียงมันเข้าไปเข้าไปข้างในกัน
ไอ้ที่เป็นโมง
ตอนนี้สิบเอ็ดหนึ่ง
สี่โมงเย็นประเทศไทย
เราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะแบบ มาไกด์เรา
แจ้งเพื่อ
ลืมปรับนาฬิกา
A few moments later.
เดี๋ยวเดี๋ยวความรู้ระเหิด
ฮะ
เดี๋ยวความรู้ระเหิด
เรารู้เลยเหรอโอ้ยไม่ได้รับมาแต่แรก
เออ เอาเหรอ สรุปเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายอะไรข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับมีคนสรุปให้ครับพี่เต้ย
เออมัน เตย
ไม่รู้เรื่อง
เป็นปราสาทของเอ่อคิงลุดวิกอ่าซึ่งเขาทำเขาทำตาม
ลุดวิก รูปดวง เจ้าหลุยที่สิบสี่
เออพระเจ้าหลุยส์ที่สี่ของฝรั่งเศสนะ
ต้องเป็น key ของเจ้าหลุยที่สิบสี่ I am the state คือเป็นระบอบปกครองแบบ
อ่า อืม
absolute monarchy ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศส
อ่า
เออ
แต่ว่าลุดวิกเกิดมาในสมัยที่มีรัฐสภาแล้ว
ขึ้นไปดูก่อนนะ คนแม่งเยอะ
อ่า
เขาก็จะไม่ได้ full monarchy เขาไม่มี absolute power ของเขา
อ่าฮะ
เขาก็จะใฝ่ฝันถึงลุดวิกที่สิบสี่เขาเลยสร้างปราสาทนี้ขึ้นมา
หลุยหลุย
ลุยลุยเออ
เลื่อนหลุยไง
หลุยของฟรานซ์หลุด
อืม ฮะ
ถ้าวิกหลุดอ่ะ
วิ่งหลุดก็แย่สิครับ
วิกหลุดให้เก็บดวน
ใครลงก็แท็กหลุยสิบสี่ของจริง
ตอนนั้น
ทำไมวะ
ตอนนั้นเขายิ่งใหญ่จัดอะ
ไปยิ่งใหญ่จริงไปถึงนู่นอ่ะไม่เอาเนเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจ
ไอ้สัตว์นั้นหลุยสกอต
อันนั้นหรือสกอต มีรูปปั้น เพื่อนกำลังถ่ายรูปกับรูปปั้นอยู่
ไม่อยากได้ไง
นี่จิ มินขออีกรูปนึงดิ
เอาเดี๋ยววะ เราอยู่ที่ไหนครับซีนซีน
อ๋อเราอยู่ที่
เออ
เอ่อตรงข้าม Linderhof Palace เป็นสวนของ
เป็นสวนของท่านลุดวิก
วีนัส Venus Temple Venus Temple
อ๋อเหรอ ชื่อ Venus Temple ใช่ไหม
เป็นวัด Venus Temple
เออ
เอาไว้ใช้ตอนที่
น่าสวยงาม
Venus Return
เฮ้อ
โอ้โห
เลิก
งามค่อนข้างสวยงาม
เรียนจบแล้วมึงทิ้งกันหมดอะ
จริงเมื่อกี้พวกอ้องเลยนะ
ไปไปเก็บภาพเก็บภาพเก็บภาพหมู่หน่อย
ลอยมาแบบนี้
คือลงไปถึง
สุดท้าย
ปั๊ม ไม่รู้ว่าเห็นไหม ยืนไว้ก่อนละกัน
มองไม่เห็นใครเหมือนกัน
โอ้โห แสงแบบแรง
คิดซะว่าเห็นแล้วกันไปครับ ปิดจ็อบไปกินข้าว
เย่ไปลงกันเถอะ
หมดแล้วกับ Linderhof
ออฟเวลลิงตันกินโหลดความอยากกินแล้ว
Palace insert รู้จักว่า insert
ไม่ ไก่กินก๋วยเตี๋ยว
อี
ไปกินเกา กูตบหน้ามึง
เกือบ
ไปกินเกา
แหม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสิ
ร้านชื่อว่าขอขอขอโพยหน่อย
ขอโพยดิชื่อโจเซฟวอล์ก
โจโจเซฟี
นี่เอาใหม่ดิอะไรวะ
ขอเปิดก่อนจำชื่อร้านไม่ได้
ไม่เป็นไร
Wobble Alm Restaurant
เออ
เออโอ
Cafe
โอเบอร์โอเบอร์
เค เขาแวะมากินกันก่อนเดินทางชุดใหญ่
ใช่ คือร้านนี้เขาดังเรื่องกะเพราไก่
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็กำลังรอข้าวอยู่ก็คือนี่นะครับ แต่วิวคือสวยมากอืม
โอ้โห โอ้โหโง่ใช่ไหม
ยังไงนะอีกที
กดดิ
กดอีกทีมีคนอยากเห็น
ลองสำเนียงสำเนียงคนไทย
ไม่คิดเจสั่งอะไรมันน่ากินเหลือ
นะครับข้าวมาแล้วนะครับ
กิน
เกิน
นี่ คือคืออะไรครับฮันแปลหน่อยดินี่คืออะไร
อันนี้คือผัดผัก
กูบอกว่าฮัน
คือหมูแบบแปลเป็นไทยก็คือหมูย่างกับเส้นสเปซเล่
อ่า
เปสเซ่
ในครีมซอส
แล้วมัน
ของมึงคือเป็น Schweinebraten ปะ
ไม่ใช่
เป็นหมู
ลามชนิเซล
วิปครีมด้วย
จานค่อนข้างใหญ่อีกแล้วเท่าหนึ่งมือ คิ้ว นี่โอ้โห
ชอบกิน Wiener, Wiener mit Kartoffelsalat. โอ้ยซีนไส้กรอกแบบเถื่อน
มันจุใจว่ะ
แต่ว่าไส้กรอกเท่านั้น
โหอันนี้เถื่อนเกินซีน
ไส้กรอกแอน
แอนอะไร
อะไรบรอสบรอส
รสอร่อยกว่าเจ
บรอส
ชอบกับชอบเส้นมัน
เว วอส
คืออะไรวะ
เอาไว้ว่าซอสมัน
มันคือไส้กรอก
ไส้กรอก
ไว้สวย
ขาวไวท์
ไส้กรอกที่ต้องเราใส่แล้วกินเปลือก
เฮ้ย
ได้อยู่เลย
เด็ด จริงเหรอ
อืม
ชื่ออะไรสเปเซอร์สเปเซล
มันปัญหาคือจานกูดิ
ดีมิน เอาที่เอาไม่อะไรไม่อะไร
อะไร
วิธีทำของเขาคือเอาเป็นแบบแป้ง
อืม
แป้งมันฝรั่งเอาบดใส่ตะแกรงลงหม้อแล้วต้มเลยมันจะได้เป็นเส้นออกมาเป็นรูปร่างแบบ
แบ่งให้
ไม่ค่อยเป็นรูปร่างใช่ไหมอืม
อันนี้เป็น Lammhaxe Lamm Lammhaxe หรือว่าเป็นแบบขาไม่ใช่ขาหมูแต่เป็นขาแกะเอาไป ย่างเหมือนกัน
มันล้วนเลี่ยนแดกอะ
เขาบอกว่าแกะอันนี้แบบเขาเพิ่งไปล่ามาจากแบบเขาตรงนู้น
ราบภูเขา
หน้ามันเจือนอะ
ใช่ใช่ ตักด่วน
กินข้าวกินอิ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปที่เราจะข้ามประเทศแล้วนี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะข้ามไปออสเตรียกัน
ครับไปออสเตรียด้วยกัน
ก็ที่นั่นเนี่ยจะดังเรื่องจิงโจ้ กับนกกีวี
อันนั้นมันออสเตรเลีย นี่ครับ ตอนนี้เราถึงอินสบรุกกันแล้วนะครับ เป็นไฮไลท์ของทริปเลย มาดูกันว่าห้องข้างในจะเป็นยังไง ไปเข้าไปดูกัน โห โอ้โห จกร้อยแปดสิบองศานะครับ โอ้โห
ยอดเยี่ยม
โอเคครับยังไม่ได้เก็บของเลยแต่ว่าอยากให้ดูวิวก่อน เห็นทั้งเมืองเลย เหนื่อย
เหนื่อยมาก นั่งรถทั้งวันเลยเหนื่อย
อืม
เหนื่อยอะไรวะ
เหนื่อยอะไรไม่รู้พาไปดูห้องน้ำพาไปดูห้องน้ำ นะครับตอนแรกเข้ามาห้องน้ำก็เปิดโล่งเลยนี่ฝักบัว ตกใจเล็กน้อยแต่มันมีม่านครับ นี่ สุดยอด ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อินสบรูคอยู่ตรง
เอ่อ ถนนอะไรอย่างเงี้ยชื่ออะไรนะ
อ๋อ มันไม่ใช่เส้นเดิมแล้ว
เออ
เปลี่ยนแล้วอ่ะ
แม่น้ำอิน
โอ้โหอีกวิธีวิ่งคู่กันคือแม่น้ำจันทร์
อ๋อ
เจ๊จริงจริงจริงอันนี้ชื่อแม่น้ำอินจริง
เอาจริงเหรอ
ไอ เอ็น เอ็น ตอนนี้อยู่ที่อินสบรูค
ให้ดู
อัลสตาร์
มินถ่ายรูปให้ได้
การาจ
ได้
อืมเราอยู่ที่อินสบรูกนะครับ ในเมืองที่ล้อมรอบด้วยเทือกเขาแอลป์
ไม่ใช่ มันต้องรอหันมาว่ะ เยอะๆหน่อยอะ
มาถามความรู้สึกของคนนี้หน่อย เมืองนี้เป็นไงบ้างครับ คุณเจตั้ง
เมืองนี้ดีครับ เมืองนี้ สงบแล้วก็
เยี่ยมนี่ครับ บรรยากาศของบ้านเมืองเขาก็เจริญดีนะฮะ
<laughs> ถ่ายแม่น้ำมันนะ
และมีตึกตึกที่สีสันสวยงาม กูหมุนไปสามรอบแล้วเนี่ย เราจะพูดอะไรดี
ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้เรามาหาอะไรกินกันอยู่ ตอนนี้อยู่แถวตลาดรถไฟออสเตรีย
แม่น้ำชื่ออะไรนะ
แม่น้ำอิน
เฮ้ย
จริงๆ
เฮ้ยจริง
แต่ว่ามันจะมีช่วงที่เกาความสัมพันธ์กับเกาหลี
อือฮึ
ก็จะตั้งชื่ออินชอน
อินชอน อ้าว อยู่ดีก็มาถ่ายหน้าโมส
แล้วถ้าเกิดถ้าถามน้องให้กับไทยอ่ะ
มึงจะเอาอินไหน
เอาอินทนนท์ได้ไหม
ถนนเลยเหรอ มึงเกรงใจ
ถนนนี่นี่หรือเปล่า นักร้องอ่ะ
ไม่ใช่ ถนนคือทีรถวิ่ง
อามันถนน
ร้านขายพิซซ่า เป็นไงครับวันนี้
แล้วไอ้แก้วข้างหน้ามึงเปิด
ง่วง ง่วงจริง ตอนนี้ที่ไทยนี่ประมาณ
แล้วไอ้แก้วข้างหน้ามึง
ตีหนึ่ง ถ่ายบรรยากาศด่วน
ตอนนี้เรากินข้าวเย็นกันเสร็จแล้ว
ลืมถ่ายมื้อเย็นเพราะหิวเกิน
เรากินมื้อเย็นวันนี้เป็นอาหารอิตาลี แต่กินที่ออสเตรีย <laughs> แต่ว่า ก็อร่อยอยู่
อาหารออสเตรียนี่คืออาหารอะไรวะ
อะไรนะ
เอออยากรู้เหมือนกัน
อาหารออสเตรียเนี่ย
อาหาร <laughs> มาครั้งนี้กินแค่ชนิเซล
บไหว
<laughs> ก็อันนี้เป็นเสียงตอบรับจากแฟนๆทางบ้าน แจ้งให้ทราบว่าถูกใจชนิเซลหลาย
เจออะไรหาแล้วไม่ไหว
จะไปหาซื้อเค้กก่อนกลับที่พัก
ที
แอปเปิลอะไรนะ apple stru เลย
รูเดอร์
apple strudel เป็นของหวานที่มีชื่อเสียงที่อินสบรุก
พี่ซีนครับ ง่วงแหละครับ
ง่วง
จังหวะนี้ jet lag
ครับวันนี้มาเยี่ยมห้องพี่เต้ยพี่พี่นิวนะครับ โหวิวมึงขี้โกงว่ะ
แต่กูนึกว่ามึงห้องมึงดีว่ะ
กูตอนนี้คือ
ตรงนี้แม่งตรงนี้แม่งไม่มีภูเขาไงตรงนี้แม่งเป็น
กูมีภูเขากับรางรถไฟอ่ะ
มันต้องมันต้องตอนมีแสง
อืมน่าจะต้องมีแสง
ไปดีกว่า
นี่ไง
ไม่เห็น
เฮ้ย โอ้โห นี่
นอนหมู่แต่ห้องมันใหญ่อยู่
แล้วห้องมันอยู่กับห้องเราปะวะ
เหนื่อย
เป็นไรครับ
เหนื่อยมากเลยวันนี้
เหนื่อยแล้วเหรอ
ไม่ทำอะไรเลยแต่เหนื่อย
วันนี้เนื่องจากเหนื่อยมากๆแล้วทุกคนและดึกมากแล้วขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้